จะเป็น center ในการกระจายปัญหาและการแก้ปัญหาในพื้นที่นะครับเก้าโมงเช้าเที่ยงหกโมงแล้วก็สี่ทุ่มนี่จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่จะแล้วก็สุดท้าย ในทุกเก้าโมงเช้าก็อยากฝากทางศูนย์อำเภอที่วันนี้ยังแบบศูนย์นอนทุกวันก่อนการประชุมครับขออนุญาตขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะส่วนราชการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนนะเพื่อจะซักซ้อม แนวทางการปฏิบัติในห้วงเทศกาล ปีใหม่นี้นะครับ ซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรี ได้มอบนโยบายเป็นแนวทางในการทำงานนะครับ รวมทั้งการบรรยากาศมันอาจจะไม่ คึกคักตื่นเต้นเหมือนกับทุกปีนะครับ แต่เชื่อมั่นว่าด้วย ท่องเที่ยวแม้จะไม่มีเทศกาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในจุดนี้พวกเราจะต้องได้ ก็คือในการที่จะตั้งด่านจุดทางเข้าออกนั้นก็ขอให้ได้ข้อมูลคนเหล่านี้นะครับว่ามาจากไหน นะครับ มาจากจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงเป็นผ่าน นะครับ ก็ขอให้มีข้อแนะนำนะครับว่าถ้าหากมาจากพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แขกก็ต้องหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากท่านนายอำเภอผู้แทนนายอำเภอได้กำชับด่านต่างๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เองเนี่ยจังหวัดก็จะขอความร่วมมือแล้วก็ในเรื่องของการบ่อนอะไรต่างๆ ก็คือการที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนั่นก็คือมืออีกข้างหนึ่งท่านจะต้องการไม่ตกในการที่จะต้องดูแลการแพร่ครับในห้วงเทศกาลปีใหม่นะฮะจังหวัดศรีสะเกษของพวกเราก็ เน้นย้ำในเรื่องของการที่จะประการแรกเลยก็คือการ อำนวยความสะดวก ในการเดินทางสัญจรของพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ป้องกันอุบัติเหตุ นะครับ โดยมีการตั้งด่านตาม จุดต่างๆ ทั้งหลักทั้งรองรวมทั้งในเรื่องของด่านประจำหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะให้ พี่น้องประชาชนนั้นได้ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ แล้วก็ เน้นในพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดื่ม เมานะครับ แล้วก็การไม่สวมหมวกกันน็อกไม่คาดเข็มขัด นิรภัยนะครับ ซึ่งก็เป็นมาตรการที่เราพยายามที่จะ ลดจำนวนอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนครั้งผู้บาดเจ็บนะครับ หรือการเสียชีวิตนะครับ ซึ่งเป็นแนวทางนโยบายของ จังหวัดว่าหนึ่งในสิบวาระจังหวัดก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยจะต้องเป็นวันที่มีความปลอดภัย นะครับ เราก็มาเข้มข้นในห้วงเจ็ดวัน ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์ด้วยนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นก็คือในปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีสถานการณ์โควิดระลอกใหม่เข้ามาอีกรอบหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยในด่านตรวจหรือการปฏิบัติต่างๆเนี่ยของทุกฝ่าย จะต้องเพิ่มมาตรการในเรื่องเหล่านี้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ตรวจคัดกรอง นะครับ และก็การซึ่งนำมาซึ่งข้อมูล ของบุคคลที่มาจากพื้นที่เสี่ยง นะครับ ซึ่งพวกเราก็ทราบกันดีนะครับว่า อาจจะเดินทางออกมาเพื่อที่จะมาท่องเที่ยวกลับบ้านนะครับหรือ